สวัสดีค่ะ มาคลิป Random นะคะ ชีวิตโสดของคุณจะอยู่นานแค่ไหน มาดูพลังงานคุณสักหนึ่งใบ พลังงานของคุณตอนนี้อาจจะเป็นพลังงานที่ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเนาะ ตอนนี้นะ มันอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มอะช่วงนี้นะ จิตคุณก็สบายนะหาอะไร ทำ เพื่อ ผ่อนคลายตัวเองอะ มีงานให้ทำบางท่านบางคนก็มีงานให้ทำก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้แต่ก็ ถ้ามีโอกาสได้ มีคู่ก็ดีนะคะ ตอนนี้ชีวิตก็ดูสีของไพ่ราบรื่นดีนะคะ สีฟ้านะ มีความ มีจิตที่ผ่อนคลายอยู่นะคะ รักตัวเอง มองโลกในแง่ดีนะคะมีพลังบวกอยู่นะคะ ดู ชีวิตโสดของคุณจะอยู่นานแค่ไหนขอ3ใบค่ะ4 เดือน 4 ปี หรือบางท่านก็ไม่มั่นใจ คุณต้องหาเหมือนบางท่านบางคนก็ คิดทบทวนตัวเองอยู่เนาะคิดทบทวนตัวเองอยู่ว่าจะยังไง แต่แม่หมอว่าระยะเวลาไม่เหมือนกันเลยคนที่เข้ามาดู บางท่านบางคนก็อยู่เมื่อคุณ เข้าใจชีวิตมากขึ้นมองความรักแบบ มองความรักแบบ เข้าใจตัวเองและเข้าใจคนที่จะ มาใช้ชีวิตคู่กับคุณอะไพ่ใบสี่ดาบมันเป็นพลังงานการทำการรวม สติสมาธิการวางแผนการใช้เวลาอยู่กับตัวเองถ้าคุณจะ <coughs> หาใครสักคนเข้ามาเป็นชีวิตคู่คุณ คนใหม่เนี่ยนะคะเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่ชีวิตโสดของคุณเนี่ยที่จะมีการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเนี่ย คุณต้องคิดแล้วว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย คือ เข้ามาแล้วเนี่ย ต้องทำให้คุณแบบ สบายใจนะไม่มีเรื่องให้มัน วุ่นวายนะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเรื่องที่มัน เรื่องชีวิตคู่ที่ ทำให้คุณ ไม่ค่อยได้ เป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะวุ่นวายกับเขาหรือ จิตคุณอาจจะวุ่นวายหวงเขา คือถ้ามีรักก็เหมือนกับหวงแหนน่ะ มันเหมือนจิตคุณ ไม่ค่อยได้ สงบนะ เวลาที่มีคู่นะการที่คุณอยู่คนเดียวคุณเหมือนกับ มันได้คิดมีเวลาคิดหรือ บางทีคุณอาจจะชอบชีวิตแบบนี้ด้วยซ้ำนะบางท่านบางคนมันดูสงบ ชีวิตโสดของคุณจะอยู่นานแค่ไหนเนี่ย The Hangman ขึ้นมานี่มันเป็นระยะเวลา มันต้องแลกกับอะไรสักอย่างนะ ถ้าคุณอยากได้ชีวิต คู่นะอยากมีคู่เหมือนคนอื่นเนี่ยเพราะการใช้ชีวิตคุณแบบ ดูสิ แปดไม้เท้านี่เป็นชีวิตที่ไม่จำเจเลยนะใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตแต่ละวันแต่ละวันก็แต่ละบทบาทเลยนะคุณมีความสุขมี ความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นพอคุณพูดถึงเรื่องคู่เมื่อไหร่มันเหมือนคุณต้องแบบ ชะงักอ่ะ มันเหมือนมันต้องบังคับหรือว่าอยู่ในกรอบมันไม่มีอิสระในการ ใช้ความคิดหรือการตัดสินใจของคุณอาจจะ ไม่ได้เบ็ดเสร็จจากคุณคุณก็อาจจะมีความเกรงใจ คู่ของคุณนะ ที่แม่หมอดูนะ ถ้าอย่างนั้นชีวิตคู่ของคุณจะอยู่นานแค่ไหนเนี่ยจะชีวิตโสดของคุณจะอยู่นานแค่ไหนเนี่ยคือจะโสด อีกนานแค่ไหนคะแม่หมอเนี่ย มันอยู่กับคุณเลยนะคะมันอยู่กับคุณนะคะที่ดูเนี่ย ที่มันอยู่กับคุณนะคะชีวิตโสด คุณยัง บางท่านบางคนเนี่ย ไม่ได้แบบ ว่าไม่อยากจะ โหยหานะไม่อยากจะได้มานะ บางท่านบางคนก็อยู่ที่ความคิดตัวเองที่ยังแบบไม่อยากวุ่นวาย มีคู่แล้วมันวุ่นวายเหลือเกินนะ มันไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตที่มัน อยากจะเป็นอยากจะ ทำอ่ะ บางคนก็เลยเหมือนกับเดี๋ยว คิดดูก่อนนะประมาณนั้นเลยค่ะ บางท่านบางคนถ้าอยากมีคู่จริงๆนะแม่หมอบอกไพ่มันมีสี่ดาบนะแล้วก็มีไอ้แฮงแมนขึ้นมา น่าจะ สัก4 เดือนนะ7 เดือนหรือเป็น4 ปี7 ปีด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วบางท่านบางคนก็ <coughs> ความรู้สึกเนี่ยคุณยังหวงตัวอยู่ด้วยนะยังหวงความเป็นการใช้ชีวิตของคุณอยู่เนาะอันเนี้ยแม่ที่แม่หมอดูนะ คุณจะชีวิตโสดของคุณน่ะ จะอยู่นานแค่ไหนนี่ มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะบางท่านบางคนนะที่ยังหวงตัวอยู่ ยังห่วงความเป็นอิสระ การใช้ชีวิตของตัวเองอยู่นะยังไม่อยาก มีใครมา ทำให้ตัวเองขาดความรู้สึกแบบนั้นน่ะบางท่านบางคนพอมีคู่คุณก็แคร์คู่เลยนะคุณก็อยากจะให้ความสุขกับเขาแหละ <coughs> แต่มันเหมือน มีบางดวงจิตน่ะก็ยังกลัว จิตใจภายในคุณในตัวคุณก็ยังคิดก็ยังกังวลอยู่ว่า ได้มาแล้วมันจะทุกข์ใจอีกไหมมันจะผิดหวังอีกไหมอย่างแฮงแมนก็คือความผิดหวังก็ได้นะความผิดหวังก็ได้คือได้มาแล้วก็ กลัวเจอคนไม่ดี กลัวคนได้มาแล้วก็อาจจะ หลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะบางท่านบางคนเนาะความคิดมันไม่เหมือนกันเนาะที่เข้ามานี่เป็น Random นะคะ อันนี้ขึ้นแล้วแต่โชคชะตาเลยนะบางอันนี้แม่หมอพูดมี Tower ขึ้นมาบางท่านอาจจะคิดว่า แล้วแต่โชคชะตาเลยฟ้าลิขิตให้เลยนะคะ Tower ขึ้นมา ก็ สรุปก็คือ บางท่าน ยังหวงตัวอยู่และยังกลัวที่จะ ได้มาแล้วโดนหลอกไม่จริงใจนะก็ยังหวงตัวไว้อยู่นะ บางท่านนะคะ ก็ต้องใช้เวลานะ4 เดือน7 เดือน4 ปี7 ปีนี่ยาวสุดเลย ตราบใดที่คุณยังรักสนุกอยู่ ก็คงอีกนานนะคะนะไพ่มัน นี่เป็นพลังงานคุณ คุณยังรักสนุกอยู่ นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูชีวิตโสดของคุณจะอยู่นานแค่ไหนคลิป Random ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ